โอเค ก่อนจะเข้าเนื้อหาวิดีโอนะผมบอกไว้ก่อนว่าผมเนี่ยไม่ได้เล่นเกมนี้มาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะผมสองเดือนกว่าสามเดือนกว่าที่ไม่ได้เล่นเกมนี้เลยนะครับผมหลักๆก็มีแต่การเขียน mod เขียน mod เขียน mod แล้วก็เขียน mod นะครับผมโอเคนะครับก็ อาจจะตัดคลิปแบบตัดไปตัดมาตัดเร็วไปหน่อยนะแบบอยู่ๆมันจบแล้วอะไรเงี้ยนะผมก็เนื่องจากผมอัดแต่คลิปเต็มชั่วโมงห้าสิบนาทีเนี่ยแล้วผมพูดน้อยไงเพราะว่าอัดคลิปเต็มอ่ะก็เลยอาจจะน้อยหน่อยครับเนื้อหาที่คลิปน้อยหน่อยก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมโอเคครับผม enjoy วิดีโอครับผมโอเคก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ผมเนสรุกนะครับจะมาเล่นประเทศเยอรมนีกันซึ่งผมได้ทำการ search ไปใน Google ครับผมแล้วผมไม่เจอเยอรมันอย่างนี้ครับผมก็คือเยอรมันที่เป็นประชาธิปไตยนั่นเองงั้นผมจะเล่นประชาธิปไตยครับผม <laughs> อะไรก็ตามที่เขาเขาเขาดูไม่ค่อยเล่นผมก็อยากลองเล่นดูเอาจริงผมไม่เคยเล่นเยอรมันประชาธิปไตยมาก่อนเลยนะฮะก็อาจจะมั่วๆหน่อยผมพูดเลยผมมั่วมากผมมั่นใจมากๆผมมั่ววู้ฮู้โอเคมาแล้ววู้ฮู้ตุ้มตุ้มตุ้มอะไรวะเนี่ยคึกอะไรเดี๋ยวถามจริงตีมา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 ตีสิครับตีสิครับพี่ครับพี่ไม่ตีครับโอเคจำเรื่องที่จำง่ายผมครับเดี๋ยวเราอยู่ข้างบนหมดเลยเว้ยเอาจริงอะนี่ข้างล่างผมไม่ค่อยเท่าไหร่เลยเว้ยสู้เขาไม่ได้นะนี่คือผลของการไม่ได้เล่นเองเรียกนะอะไรกันอ๋อถ้าผมอยู่ถ้าผมอยู่ในบนหมดเลยนี่หว่าว่าอยู่ผมก็ว่าอยู่ทำไมผมนั้นสู้เขาไม่ได้ทหารโหดผมอยู่ในบนหมดเลยเว้ย <laughs> เกมไปแปลกแกละมามามาใครวิ่งเข้าเมืองหลวงก่อนนักวะเดี๋ยวนี้ดีวะเราเล่นให้มันให้มันดูอ่อนเว้ยเพื่อเพื่อเพื่อไปเกมมันหนุกเพื่ออะไรวะเล่นไม่เก่งไม่เป็นไงเราอะเพราะแนวบนนี่แม่งโหดที่บ่ายแนวแนวบนมันได้แต่ทหารโหดไปนะครับแนวล่างไม่มีเลยมีโอเคฮิมเลอร์มาละโอเคน่าจะมาละแต่บนสู้ๆครับผม <laughs> แนวล่างนี่คือแบบโอ้สู้ไม่ได้แล้วแต่บนบอกไม่วะแต่บนบอกอะไรทำอะไรแล้วกูอะไรอย่างงี้โอเคเราเราล้อมตรงนี้แหละนะครับ เออ เออ เออดีดี ดี ขึ้นมาข้างล่างขึ้นมาล่าง ดี ดีหลุมเลย โอเค โอเค เออ ไป เดี๋ยวลากยาว โอเค คอมานะ เก้าสิบแปดน่าจะ พอปะวะไม่แน่ใจวะ เราไปเทรีเสิร์ชของผม ถึงเราต้องก้าวข้ามก้าวนำทุกประเทศบนโลกไปนี้ โอเค ไม่นะฟิเลนไม่นะฟิเลนโน แนวบนนี่แนวบนนี่ สองสามสี่ห้าหก ผมต้องเอามาก่อนนะ เดี๋ยวเขาต้องเอามาก่อนนะ ไม่งั้นแตกอ่ะไม่งั้นแตกวะ บนอ่ะ แนวข้างล่างนี่สบายครับแนวกลางแนวบ้าง แนวบนผมไม่ได้ไปคุมนะครับคุมน้อยมาก สวย เดี๋ยวเส้นแรง what the fuck เป็นภาคอะไรเนี่ย ทำอยู่วะอันนี้ มันก็โหวตไปเฉยเลยโอ้ โอเคโอเค โอเค
Bereit zum Ausrücken. Zuhören. Ausrücken. Ihre Befehle? Zuhören.
มัดโคมัดโคมัดโค โอ้โห มันไม่ถึงปีสี่หนึ่งเว้ยเอาเอาไว้เดี๋ยวก่อน ก่อนปีสี่หนึ่งหน่อย เก็บ แล้วผม ต้นถังนี้ไม่ได้ใส่ใช่ไหม สี่ล้านแล้วตอนนี้ ตาลิงกาตาลิงกาตาลิงกา
Angetreten. Angetreten. Bereit zum Ausrücken. Bereit zum Ausrücken. Zeigt es ihnen!
นี่ผมเล่นมาคับมือน้อยมากเลยนะว่าโอเคบายบาย คือคืออีกฝั่งเขาบุกจนเราเขาแห้งแล้วไง ผมก็เลยต้องเล่นมาคับมือก็ได้ <laughs> ซิวๆ เราดูไป ทุกตานะผม จะห้าล้านแล้ว <laughs> เฮ้ยรถถังยังไม่เทเลยที่หมายแล้ว ชนะสงครามไปแล้วโน้รถถังกูกูสาห์พยายามแทบตาย ไม่ได้ใส่สรุปเลยนะ ถ้าได้ไม่ได้ใส่เนี่ย เฮ้ยให้กูจะเล่นโด ไป จะใส่ไปเนี่ย แนวไหนดีแนวนี้เนี่ย ไปผม เหนื่อย โอเคห้าล้านแล้ว <laughs> เฮ้ยไปก่อน เดี๋ยวได้เล่นเดี๋ยวได้เล่น ไปไปไป ขึ้นทางหลังมาเลย อยากเล่นอยากเล่น โอ้ยเคสิบ โคตรแคบ อ๋อข้างล่างอิตาลี กูได้ตีอิตาลีต่อวะ เฮ้ยอิตาลีมันยังไม่เข้ากับโซเวียตนะ ก็ยังดีกว่าโอเค น่าจะไม่ต้องตีต่ออะก็ดีอะ เข้ากันเข้ากันรีบจบแล้ว เดี๋ยวยอมแพ้ดิ เก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ฮัลโหล น่าจะใช่แล้วเออโอเค อะไรไม่ได้เดี๋ยว เดี๋ยวเดินมาไอ้เดนมาร์กหน้าตูดเอาไปแล้ว เขาสามารถช่วยเอาไปเลยแล้ว เราขอหมดเลยแล้วกัน โอเค <laughs> โอเคได้ปกสวยๆมาปกหนึ่งแล้วโอเคเรียบร้อยแล้วผมก็ สำหรับเยอรมันนะผม ขาประชาธิปไตยนะครับ โหดมากถึงซ้ายเลยนะ โอเคนะครับเรา template template หลักก็อันนี้ครับ เอ่อ infantry สิบสี่ครับแล้วก็ปืนใหญ่สี่ไอไอ support ตามนี้นะ แล้วก็ template รองก็อันนี้ infantry สิบก็เหมือนเมื่อกี้เลย หลักก็แค่นี้ครับแล้วก็มีรถถังที่ไม่ได้ใส่ medium tank เอ่อสิบสามแล้วก็ไอ มอเตอร์ไซค์เนี่ยไอรถรถรถอย่างเงี้ยเนี่ยเก็บ ประมาณนี้นะโอเคก็ขอบคุณที่รับชมครับผม ผมก็เล่นแค่นี้แหละมามาแว็กหน่อยไม่ได้มาได้ทำคลิป <laughs> นะครับผมบายครับผม